อ่านะครับวันนี้สำหรับวิชาภาษาไทย นะครับก็ให้นักเรียนเปิดไปหน้า หกสิบสองและหกสิบสามเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนะครับครูเติ้ลให้นักเรียนทำหน้าหกสิบสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่านักเรียนเข้าใจดี ส่วนหน้าหกสิบสามวันนี้นะครับ ง่ายๆครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำอักษรนำตามหัวข้อที่กำหนด มันจะมีหนึ่งชื่อคนสองชื่อพืชสามชื่อสัตว์สี่ชื่อสิ่งของห้าชื่อสถานที่ นักเรียนจะเอาอะไรก็ได้แต่ให้มันเป็นอักษรนำเช่น ชื่อคนอ่าอักษรนำเห็นไหมคำว่าจรัส อืมจรัสก็ได้ พืชนะครับคำว่ากุหลาบอย่างนี้ก็ได้ สิ่งของคำว่าหลอดไฟ นะ ชื่อสัตว์คำว่าหนอน ชื่อสถานที่คำว่าตลาดแบบนี้ก็ได้นะครับให้นักเรียนเขียนมานะครับวันนี้ให้นักเรียนทำหน้าหกสิบสามนะครับในรายวิชาภาษาไทยครูเติ้ลก็ฝากนักเรียนทุกคนสวัสดีครับ